นี่มันออฟฟิศหรือว่าป่าอเมซอนเนี่ยโอ้ยรกไปหมด
ทำทำไปเถอะนะ ก็แกอยากมาทำงานไม่ใช่หรอ ทำไมต้องมาบ่น เขาให้แกมาทำงานค่ะ
ลูกชุบ ขายของ
ลูกชุบจ้า
ค่ะเจ๊เจ๊ เนี่ยบอกแล้วใช่ไหมว่าการเช็ดเนี่ย มันต้องเช็ดให้สะอาด
วิตายละ จริงๆงานแบบเนี้ยลูกชุบไม่ต้องทำเองก็ได้นะให้เลิฟลี่มันทำไป
ก็ลูกชุบอยาก train ให้เลิฟลี่เขาทำให้ดีอะค่ะเจเจ สตูดิโอจะได้น่าดู
อืม ตายละเป็นเด็กดีจังเลยอ่ะเอองั้นก็ดีนะเดี๋ยวเจ๊อะจะออกไปทำผมข้างนอกซะหน่อยยังไงก็ฝากลูกชุบอะช่วยดูงานที่สตูต่อด้วยนะจ๊ะแล้วก็ห้องอัดเสียงอะถ้าไม่จำเป็นอะก็อย่าเข้าไปเล่นนะตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีเข้าไปแล้วมันเปลืองไฟเราต้องช่วยกันประหยัดเข้าใจไหม
รับทราบค่ะเจเจ จะไม่เข้าไปยุ่งกับห้องสตูดิโอ จะไม่ใช้ไฟ เด็ดขาดค่ะ
ดีมากจ้ะ ถ้าอย่างนั้นนะเจ๊ไปก่อนนะ ฝากด้วยนะ แล้วแกนางเลิฟลี่ ตั้งใจทำงานล่ะ คอยทำตามที่ลูกชุบสั่งเข้าใจไหม
โอเคค่ะเจเจรับทราบค่ะ
โอเคงั้นเจ๊ไปก่อนนะ
ได้ค่ะเจ๊ อ่ะ งานแกทำต่อค่ะ
ไม่สตรอเบอรี่ต่อแล้วเหรอ เจเจเนี่ยอะไรๆก็ดีไปหมดเลยนะยกเว้นไม่มีสมองไม่รู้ว่าใครอ่ะเป็นเพชรหรือว่าใครอ่ะเป็นตะกรวด
เจเจมาแล้วเหรอคะ
ไม่จริงเลยค่ะเลิฟลี่ไม่ได้พูดอะไรจริงนะคะเจเจ อ้าว นี่แกหลอกฉันเหรอ นางลูกชุบ
ก็ใช่นะสิ ทีนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าใครอ่ะเหนือกว่าใคร เราอ่ะมันคนละเลเวลกันอย่างนางเลิฟลี่
เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
ทำอะไรน่ะ
ก็ทำงานยังไงล่ะ คนเขาทำงานมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ
ไม่เชื่อ ไหนเอามาดูสิ
เชิญ
ทำอะไรอ่ะ
หลักฐานมันอยู่ในมือถืออยู่แหละ ฉันไม่ได้ทำอะไรฉันก็ไม่กลัว เอาไปเลย
เอามานี่
สร้างให้ก็ไม่มีหรอก
อ่ะ ไม่มีก็ไม่มี อย่าให้รู้แล้วกัน
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันน่ะมันไม่ได้ทำอะไรหลบๆซ่อนๆแบบแกหรอกนางลูกชุบตัวดี
เลิฟลี่ เลิฟลี่ ทางสะดวกเสร็จฉันละ นี่แหละโอกาสของฉันที่จะได้เป็นนักร้อง ขออัดเสียงหน่อยละกัน เธอทุกเรื่องที่เธอนั้นสุขใจ ยามป่วยไข้ประสบกาย
เสียงอะไรเนี่ย นี่มันเสียงคนหรือีเสียงคางคกออกลูกเนี่ย
สบาย ด ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาที จะอยู่ไกลไม่ห่างไกล หรืออย่างที่
ต้องอัดเสียงอะถ้าไม่จำเป็นอะก็อย่าเข้าไปเล่นนะ ตอนเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี เข้าไปแล้วมันเปลืองไฟเราต้องช่วยกันประหยัดเข้าใจไหม
ยามป่วยไข้
คิดออกแล้วว่าฉันจะทุบแกยังไง
ประสบ กายสบายดี
จับได้แล้วนางลูกชุบคราวนี้แหละแกเสร็จฉันแน่ อยากจะเกิด ได้เลยเดี๋ยวฉันจะแจ้งมรณะกับแกเอง <laughs> แกเสร็จฉันแน่นางลูกชุบส่งไปให้เจเจดูดีกว่า
อุ๊ยนี่ใครส่งอะไรมาเนี่ย นี่มันลูกชุบนี่นา ทำอะไรของมันเนี่ย
อยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกล อยู่ชิดไม่ห่างไกลไม่ไป ไหน
นี่มัน อธิบายมาสิลูกชุบ นี่มันคืออะไร
เออคือว่า
ไล่มันออกเลยค่ะเจเจ นี่ค่ะเลิฟลี่อ่ะถ่ายเก็บไว้หมดแล้วค่ะหลักฐานว่านางลูกชุบเนี่ยมันอู้งานยังไงบ้างคนที่มันชอบเอาเปรียบบริษัทแบบนี้เจเจเอาไว้ไม่ได้นะคะไล่มันออกเลยค่ะ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมลูกชุบ
ขอโทษค่ะเจเจ คือที่หนูมาทำงานที่เนี่ยก็เพราะว่าหนูเห็นลูกค้าเขามาอัดเสียงกัน แล้วหนูก็แค่อยากเป็นนักร้องทำตามความฝันนะคะ
เสียงเหินแบบแกนี่นะอย่างกระคังคกออกลูกเป็ดไล่ทุ่งอุ้ยไม่ดูสารลูกตัวเองซะบ้างเลยอยากเป็นนักร้อง <laughs> ชาติหน้าตอนดึกๆอะเถอะ
พอแล้วนางเลิฟลี่ พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
และแล้วสวรรค์ก็มีตา ฟ้าก็เปิดทางจนได้ <laughs> คนดีอย่างเลิฟลี่อะพระต้องคุ้มครองอยู่แล้ว
เจเจจะไล่หนูออกเหรอคะ
ใช่ ฉันจะไล่แกออกจากการเป็นผู้ช่วยฉัน แต่ฉันจะดันแกให้เป็นนักร้องเป็นซุปตาในค่ายธรรมาโมโตราเวล เกิดมาจะยังไม่เคยเจอใครเสียงดีแบบหนูมาก่อนเลยนะลูก
จริงเหรอคะเจเจ
ใช่ เจ๊จะปั้นหนูให้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังให้ได้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เจเจให้โอกาสนี้กับหนู หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
โอ้ยหนูได้อยู่แล้วลูก หนูมีพรสวรรค์หนูมีแววมาก
หนูจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด
เจ๊มั่นใจว่าหนูจะดังมาก พรุ่งนี้มาเซ็นสัญญาเลยนะลูก ตายแล้วเจอซุปตา เจอเพชรเม็ดงาม เจอช้างเผือก
อย่างวะเนี่ย ช้างเผือกหรืออะไรวะเนี่ย โอ้ งงไปหมดละ อีลูกชุบฆ่าไม่ตายสักทีหนึ่ง มันทำบุญวัดไหนนะ ให้ถึงทีฉันบ้างนะ ฉันจะทุบทุบทุบแล้วก็ทุบให้มันแหลกคามือเลย ลมเสีย ใครโทรมาอีกเนี่ย อะไรกันนักกันหนา ฮัลโหล
เป็นยังไงบ้าง งานที่สั่งให้ทำอะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ ไม่คิดว่าจะโทรมาเร็วขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้เลิฟลี่อ่ะกลับมาทำงานที่สตูดิโออีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเลิฟลี่อ่ะจะล้วงความลับของเจเจมาเสิร์ฟให้ทันทีเลยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs>